ทุกคนคิดว่าบ้านสไตล์โมเดิร์นสุดหรูหลังนี้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ เดากันไว้แล้วเดี๋ยวจะมาเฉลยท้ายคลิปนะคะ บ้านหลังนี้หน้าบ้านกว้าง จอดรถได้ถึง 2 คัน ข้างในตัวบ้านจะมี 1 ห้องรับแขกกว้างๆ เพดานสูงโปร่ง โล่งสบาย จะแต่งเป็นโซนบาร์ไว้นั่งชิลๆหรือมุมทานข้าวก็ได้เช่นกันค่ะ ด้านหลังนะคะจะดีไซน์เป็นโซนครัว โซนซักล้างก็ลงตัวสุดๆค่ะ มาดูกันต่อที่ชั้น 2 นะคะ จะเป็นห้องนอน 3 ห้อง ห้องแรกจะเป็นห้อง Master Bedroom มีห้องน้ำในตัว ห้องนอนที่ 2 ก็กว้างสุด สามารถวางเตียง 6 ฟุตได้สบายเลย ห้องนอนที่ 3 ใครจะดีไซน์เป็นห้องทำงานหรือห้องนอนก็ได้ ปรับให้เข้ากับสไตล์การใช้งานของเราได้เลย มาถึงตรงนี้ทุกคนคงอยากรู้แล้วว่าหลังนี้ราคาเท่าไหร่ บ้านหลังนี้ราคาเริ่มต้นเพียง 2.79 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยค่ะว่าคุ้มมาก สนใจโทร 065-148-7999 ค่ะ